สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด
อืมจะไม่ต้องแบบ
เอาบ่อายพัวเจ้านะ
ฮะ
แม่นมีเสาตัวกี้อยู่หมดโตอยู่แล้ว
อืม
อันใจอีกแค่ห้าเสาครบจะดิ
โอเคสวยงามโอ้โห
ตะมะใจตะมะมาใจ
เก็บต้นไม้กินนะ
ตัว ตัวที่ไม่ยืใจหรอวะ
เหมาะตัวให้ก็ล่าสุดอยู่เด้อ
อะไรดีดี
ได้ยินด้วยเด้อ
ใน
เตี่ยที่เมื่อกี้นายซัดตะกอนล่าสุดนะ
หนึ่งสองสามสี่
ไม่ตีแล้วกี่ดี
ห้าหกครบเจอกี่แหละอารมณ์นะฮะตะมะเอาบุญใจ
มุกหน้า
อีละกองอารมณ์เนาะในเอาบุญใจ
Chế đượcตัวนี้
หึ
ตัวนี้ก็เจ๊นะ
เกินละฉันกี่ได้มีเสาอยู่โตอยู่ตัง
แล้วตัวตัวนี้เมีย
เมาะมุกนะกี่เด้อให้เด้อวะ
อืมตัวนี้
นี่ให้มิดดูนี่ดูตัวนั้นบีตัวนั้นอันว่าตัวเติ้งมาดอกใจเงียนต่อไปตัวไหนเดี๋ยวให้ก่อนเราเด้อ
นั่งเล่นเบียร์อยากก็ดื่มเจตัวในโป้ยันนี่กินเองเด้อ
ไหนละมั้ง
ตัวทออยากก็ดื่มเด้อ
ดูที่นะอย่างเสียตัวก็ได้เลย
ไปเด้อเสียงไหน
เออ มุกหน้า อ่ะจบเหลือบากเอามาบากในร่มนี่
พักไว้ พักกิน พักก่อนไหม
เออ เอามากองกองกันในร่มนี่แหละ
เจ้าต้องขีดแล้วก็ให้สามารถมา
เออเราจะ พักก่อน
อืมเราติร่มมากองดอกยากันเนี่ยอันดิกล็อกดิตัวกินก็เราตัวกีก็อีตัวกี
น่าจะ
กำลังลุกโย
อืมอืมสามต้นนี่ตัวต้นต้นที่ต้นที่สี่ตัวตัวเด้ออ่าต้นที่สี่ตัวตัวตัวอ่ะเหรอต้นที่สี่เหรอก็ของเสมอ
ตัวเดี๋ยวมันมีตัวเดียว ตัวมันมีจะเด
มาที่ต้นที่ต้นกี่
เกินกว่าก็ยังโพอันแค่หกต้นน่ะว่าดงไม่ตั้งกี่กี่เด้
ต้นไหนล็อกเสร็จ
เออ
กี่ต้นไหนก็
อันเนอะตาล้อตัวกี่เสาเอก
อ๋อล็อกกับปันเดากี่ต้นไหนตั้งอยู่เชื่อนะไกก็ทำไมถ้าให้ให้ก็สมองอ่ะก็ต้องก็อยู่แล้วเส้นตาเออทำนึกว่าในเนาะ
Tâm.
คือทำนึกทำนึกตัวไหนตัวนั้นเอาเอาปิดย้อนนั่นนะแต่ไปอีกเลยทำ
Xong.
ทำไม
Chà hoa chỉ đây là sao?
อืม โอเค
Tạn rồi bích.
ได้แล้ว ตัวเกียร์ตัวนี้ล็อกดิ
Đâu?
À vùng cái đó chứ kìa tạch cái miệt. Cái thì lỡ tôi kìa.
Ừ. Được rồi.
Ừ.
Lười nữ vị.
อันเปิงเลือตัวไหน
Ừ.
ตะตัวไหนอันเปิงซ้ำตัวไหนอันเปิงเรียงเลือเปลืองเรื่องไฟฟ้า
Đâu.
เออกองน้ำมันแหละตัวไหนกองดำเมียงเดี๋ยวเศษมันกองดำเมียงว่าอยู่
Tôi nói tôi tôi vắng tôi. คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดี.